ผมจะออกมาจี้พวกคุณแบบนี้ทุกวันทุกวันจะออกมาเล่าเรื่องนี้แหละ นะเพราะมันคือความจริงเราจะกลัวอะไร กฎหมาย YouTube ก็ไม่ได้ห้ามแล้วมีกฎหมายไทยข้อไหนบัญญัติไว้ว่าไม่ให้ผมพูดเรื่องพวกคุณทั้งสองคน ฮะ แม่นอกไส้มึงไม่ใช่แม่นอกไส้กูจำไว้กูไม่ได้ไปด่าแม่ในไส้มึง ต่อให้เป็นเมียระดับทหารเมียเจ้าใหญ่นายตัวถ้ามึงทำผิดกูก็แหกหีอ่ะกูบอกเลยกูไม่กลัว
มื้อนี้งานงอกงานงอก
อันนี้ก็ออกมาปกป้องแม่นอกไส้เพราะว่าอาศัยเงินจากเขาไง ยังอาศัยเงินจากเขาในอนาคตอยู่นะ จริงๆผมมองว่าตัวของคุณอ่ะไม่ได้จริงใจกับแม่นอกไส้เลยนะ ถ้าคุณจริงใจกับแม่นอกไส้อ่ะนะคุณจะไม่ทำให้เขาเดือดร้อนแบบนี้นะ อันนี้ผมฝากให้คิด พี่ตัวตึงสวัสดีครับ จนกว่าจะติดคุกไหลกล่าวใช่บูมที่เราคิดต่างเราแยกแยะใช่เรื่องอื่นเราไว้ที่หลังขอบคุณที่คนที่เข้าใจนะครับพี่อรดาสวัสดีนะครับ ทีนี้แม่นอกไส้เป็นไงครับก็รู้สึกดีใจครับ วันนี้ลูกชายนอกไส้นะครับออกมาอวยนะครับแม่นอกไส้ก็ใจฟูครับ ใจฟู <laughs> พี่ๆใครสนใจกาแฟสั่งได้นะครับ1 แถม 1นะครับพี่ๆนะ แล้วผมถามหน่อย คุณบอกว่า วันนี้คุณออกมาขอร้องเนาะ ว่าไม่ให้ผมไปยุ่งกับแม่ของคุณ คุณพูดเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณไป คือคุณพูดคลุมเครือคุณไปกล่าวหาว่าทางพี่สายน้ำเนี่ย เขาเอาตีนเนี่ยไปลูบหน้าแม่ของคุณคำว่าแม่เนี่ยคือแม่นอกไส้หรือแม่ในไส้เอาให้เคลียร์ เอาให้เคลียร์เอาดีๆขนาดช่องYouTube ช่องมาดามเมื่อกี้แกก็เข้าใจผิดนึกว่าพี่สายน้ำเอาตีนไปเหยียบแม่ในไส้คุณ นะ แล้วผมถามหน่อยว่าแม่นอกไส้คุณเป็นใคร ใหญ่มาจากไหน YouTube ไม่มีกฎหมายข้อไหนมาห้ามผมไม่ให้ด่าแม่นอกไส้คุณนะแล้วจะไม่ให้ผมพูดยังไงอ่ะ ก็คุณกับแม่นอกไส้เนี่ย นะ ระยำหมาขนาดไหน รู้กัน สมคบคิดกันรู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ที่ตัวของลูกนอกไส้เนี่ยไปเอาเงินผู้หญิงซึ่งเป็นครู เกือบ 300,000 บาทมาต่อเติมบ้านมาใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะที่ลูกนอกไส้ของคุณเนี่ย นะไปเอาเงินผู้หญิงมาเนี่ยคุณซึ่งเป็นแม่นอกไส้ก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นรู้ทุกเรื่องรู้ทุกสเต็ปรู้ทุกเหตุการณ์แล้วอยู่ดีไม่ว่าดีพอผมออกมาพูดเรื่องเงินเอากลับจะมาปิดปากผมบอกว่าเอ้าเรื่องนี้มันเก่าแล้วหนึ่ง อะไรอีกบัดนี้ มาหาว่าผม มาบอกว่าไม่อยากจะให้ผมไปว่าแม่นอกไส้เพราะพวกคุณระยำหมาไง สันดานแบบนี้ไงมันต้องโดนแฉไง ทำไมผมจึงโกรธแม่นอกไส้ของคุณ นะเพราะอะไรแล้วอีกอย่างนะผมไม่ได้ด่าแม่ในไส้คุณนะ ผมไม่ได้ด่าคุณยายนะผมไม่ได้ด่าบุปการีของคุณนะ นี่ถ้าคุณปกป้องแม่ในไส้นะครับดีเท่ากับให้มันดีเท่ากับเสมอกันกับแม่นอกไส้นี่ก็คงจะดีเนาะแต่วันนี้คุณอวยแบบอวยจนเลี่ยนนะ อวยทำให้คนเข้าใจว่า คุณปกป้องแม่ในไส้คุณที่ไหนได้คุณปกป้องแม่นอกไส้ แม่นอกไส้ไม่ใช่แม่กู <laughs> แม่มึงไม่ใช่แม่กู แม่นอกไส้นะแต่แม่ในไส้ผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว ทำไมคุณจึงไม่ให้ผมเข้าไปยุ่ง เพราะตัวของคุณ นะ แม่นอกไส้เนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับลูกใช่ไหม ที่ลูกไปยืมเงินกับอดีตครูมาเนี่ย คุณรู้เห็นเป็นใจกันใช่ไหม แล้วผมเชื่อว่าคุณอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลย คุณก็ต้องน้อมรับคำที่ผมออกมาวิจารณ์ตำหนิพวกคุณได้สิแล้วถามว่าเงินบาทเดียวเขาได้คืนไหมตอนเนี้ย เขายังไม่ได้คืนเลยเขาทักหาแม่นอกไส้ไหนบอกว่าแม่นอกไส้คุณมีตังค์ล่ะทำไมไม่โอนคืนเขาถ้ามีจิตใต้สำนึกที่ดีน่ะ นะ แม่นอกไส้มึงไม่ใช่แม่กู กูมีสิทธิ์พูดพฤติกรรมระยำหมาของพวกมึง พฤติกรรมส้นตีนของพวกมึงเนี่ย แล้วตอนนี้คุณครูก็ไม่ได้เงินคืนแทนที่เอาคนมีจิตใต้สำนึกเอา 3,000 โอนให้เขาใช้หน่อยเขาก็มีลูกสาวตอนนี้ คุณครูคนนี้นะครับกลายเป็นโรคซึมเศร้า เพราะอีสองตัวนี่แหละครับเพราะไอ้ลูกนอกไส้กับอีแม่นอกไส้ระยำหมาส้นตีนนี่แหละครับ ที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ตอนนี้ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งอะ ถ้าเกิดเขาตัดสินใจฆ่าตัวตายอย่าล้อเล่นกับโรคซึมเศร้านะครับพวกคุณไปล้อเล่นกับความรู้สึกเขาแล้วคุณทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งมันพังลง แล้วลูกของเขาก็เป็นลูกสาวด้วยถ้าเกิดว่าเขาคิดสั้นฆ่าตัวตายมาเนี่ยทำไงอ่ะ ลูกเขาจะอยู่ยังไง พวกคุณมันเลวทรามต่ำช้าสามานจริงๆทำไมอ่ะ ทุกทำไมตอนนี้คือเถียงไม่ได้ไงไม่กล้าออกมาพูดเรื่องเงิน ผมจะจี้คุณทุกไลฟ์ทุกไลฟ์ทุกไลฟ์แบบนี้ คนนะพี่โคแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะครับไปยืมเงินเข้ามาเกือบ300,000ครับหลัก300,000เลย บาทเดียวก็ไม่คืนครับ แล้วอีแม่นอกไส้ก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ คุณก็รู้ว่าลูกนอกไส้ ของคุณมีการไปเอาเงินกับผู้หญิงมาคุณรู้ ทำไมกูจะแฉพวกมึงไม่ได้พูดมาแล้วของขึ้น นะแม่นอกไส้หมาหมาส้นตีนแบบเนี้ย ไปทำร้ายชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งให้พังลงเขาไม่มีเงินเขาเป็นหนี้อีกเกือบ300,000พี่ๆผมก็บอกแล้วว่าเงินเดือนข้าราชการครูมันไม่เท่าไหร่นะ เขากู้ได้ยินข่าวว่าเขาไปกู้มาให้คุณเนี่ยแล้วสลิปผมเห็นหมดแล้ว เฉพาะก้อนละแสนเนี่ยก็2 ก้อนแล้วพี่ๆไหนจิปาทงจิปาตะอีกอาทิตย์ละ 3,000 แล้วมีเงินสดด้วย เอามาเถียงสิว่าไม่จริง มีเงินสดเขาให้คุณเป็นเงินสดด้วย นะ แล้วจะไม่ให้คนออกมาแฉได้ยังไง ก็โอนเงินไปให้เขาสิกล้าไหมอ่ะ เขาทักมาหาคุณน่ะทักมาหาแม่นอกไส้อ่านแต่ไม่ตอบเขาอ่ะคุณทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งเขาพังลง คุณทำลายอนาคตเขา คุณไปเอาเงินเข้ามาเป็นเกือบเนี่ยพี่เงิน300,000มันโอ้พี่สำหรับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะใช่ไหม ผมสงสารผู้หญิงคนนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เป็นโรคซึมเศร้าแล้วบอกว่าจะฆ่าตัวตายหลายทีแล้วนะโทรมาคุยกับผมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเอาแล้วถามว่า เอามึงจะเอามาพูดทำไมเรื่องเก่าๆเอากูจะเอามาพูดทำไมอะช่องกูไงกฎหมายไม่ได้ห้ามถ้าพวกมึงหน้าบางก็เอาปิ๊บมาคุมหัวสิ ถูกไหม ถ้าหน้าบางกันนะก็ไปเอาปูนซีเมนต์น่ะมาลาดหน้าตัวเองซะ น่าจะได้หนา เราถามหน่อยมันหลายปีแล้วมึงคืนเขาหรือยังอ่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่แจ้งความ เขาเห็นใจ นะ พวกคุณไม่มีจิตใต้สำนึก ลูกนอกไส้กับแม่นอกไส้ไปขูดรีดขูดเนื้อของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามีลูกติดซึ่งเป็นลูกสาว เงิน300,000ถ้าเขาไม่ได้เอามาปนเปื้อคุณในอนาคต เขาสามารถส่งลูกสาวเขาเรียนได้จนจบปริญญาแต่ความฝันของเขาก็ต้องพังลงเขาจะเอาเงินที่ไหนมาส่งเสียลูกสาวเขาเรียนตอนนี้กูถามก่อน แล้วตอนนี้ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ทวงเงินเนี่ยก็ไม่ได้อีแม่นอกไส้ก็ไม่ตอบไงพฤติกรรมระยำหมาของพวกมึงอ่ะกูจะออกมาแฉแบบนี้ทุกวันเลย นะเอาเวลาเพียงพล้ำมาเอาสู้คือผมเอาความจริงมาพูดมันเก่าแล้วจะมาพูดทำไมล่ะ มันเก่าแล้วมันนานแล้วมันนานแล้วมึงใช้หนี้เขาหรือยัง ฮะ เลวจริงๆแม่งทั้งแม่ทั้งลูก นะ ที่กนกการสวัสดีครับแม่นอกไส้ยังจะอัดเสียงผู้หญิงด้วยกันมาแบบนั้น สันดานพวกมึงเนี่ยและอีแม่นอกไส้ก็เป็นสุภาพสตรี อ้างว่าเป็นเมียข้าราชการแล้วทำไมคุณไม่มีจิตสำนึกนะกฎหมายแม้เท่าไหร่นะแต่กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอจำไว้ นะถ้าตอนนี้ก็เสียเงินให้ลูกชายนอกไส้รัวๆตอนนี้ เราจะต้องได้เสียอีกคดีหมิ่นคดีที่สองเนี่ย นะแล้วลูกชายก็มาประกาศก้าวแล้วนะ อย่าไปห้ามเขานะแม่นอกไส้นะ อย่าไปห้ามเขานะถ้าผิดใจเขามาก็เท่ากับหมาตัวนึงอ่ะตอนนี้ไอ้ไหลเนี่ยตอนนี้เขาต้องการเงินจากคุณแค่นั้น คุณไม่มีเงินให้เขาเขาก็มองเหมือนหมาตัวนึงอ่ะผมบอกเลยจำคำผมไว้มันไม่เอาใคร แล้วคุณผมงงแค่ว่าคุณรู้เห็นเป็นใจทุกเรื่องเห็นเหตุการณ์ที่ลูกชายไปยืมเงินคุณครูคนนี้มา คุณรู้ แต่คุณทำเป็นไขสือ จิตใจพวกคุณทำด้วยอะไร ผมไม่ชอบนะไอ้พวกแมงดาเอาเปรียบผู้หญิงผมไม่ชอบเลยจริงๆนะ สองตัวพวกมึงแม่ลูกนอกไส้สมคบคิดกันและยำหมาจริงๆส้นตีนจริงๆน่าเกลียดไหมพี่ๆ เขาทวงแทนที่จะคืนเขาบ้างเอา1,000 2,000นะมันบ่งบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่เอาใครอีกไม่นานหมาตัวต่อไปคืออีแม่นอกไส้คอยดูครับ พอพูดความจริงรับไม่ได้ไง เก่าใหม่ไม่เกี่ยวสำคัญที่มึงคืนเขาหรือยังใช่ครับไม่อามอน ใช่ครับ แล้ว บัดดีพี่จันเพ็ญนะครับ นะ พวกคุณมีความสุขภายใต้ความทุกข์ของคนอื่น มีความสุขภายใต้ของความทุกข์ของพี่สาวทั้งสองฝั่ง มีความสุขภายใต้ความทุกข์ของคุณครูคนหนึ่งที่คุณไปเอาเงินเขามา มันน่าสรรเสริญเยินยอตรงไหน แล้วตอนนี้ FC เขาหูตาสว่างหมดแล้ว นะ มันเกินไปไหม ผมเห็นใจผู้หญิงเพราะอะไรพี่ๆอย่างน้อยเขาก็คือเจ้าของเงินเขาก็คือเพศแม่